จุงกะสบายดีพี่น้องบองประโอนครับครบเนี่ย สวัสดีตอนเย็นๆครับผม ตอนนี้ก็ ประมาณสี่โมง สี่โมงครึ่ง สี่โมงกว่าๆ ครับหลังจากที่ อากาศร้อน ร้อนมาก ร้อนมาหลายวันเมื่อกี้ก็ ฝนได้โปรยปลายมัน พอชุ่มฉ่ำ เย็นชื่นใจสักนิดหนึ่ง <laughs> วันนี้จะพาทุกคนมาดู ฟักทอง ที่ผมได้ปลูกไว้ประมาณ สิบ สิบร่องสิบแถว ครับก็เป็นฟักทองพันธุ์บึงกาฬ ตอนนี้ก็กำลังจะ งอก ขึ้นมา สักสิบเซนประมาณ <coughs> ครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ อายุ ของฟักทองนี้ก็ประมาณ สิบกว่าวัน บางต้นก็ โตแล้ว นี่ครับ ผมก็วางสายระบบ น้ำหยด ก็จะปลูกห่างกันประมาณเมตรห้าสิบ หรือก็สองเมตรนะฮะ บางต้นก็เพิ่งจะ งอกขึ้นมา ปัญหาที่เจอก็คือ น่าจะเป็นหนูนะฮะหนูที่ มันมากัดกินเมล็ดพันธุ์ แถวนี้มี งอกแค่ สี่ต้น สี่หลุม ตรงนี้ไม่ไม่ขึ้นเลย จน ไปสุดนู่น ก็จะมีตรงนี้อีก ปลายแถวพอดี ฝนตกลงมาก็ ดินก็ ชุ่มฉ่ำนิดหน่อย เนี่ยนะฮะ ไม่รู้ว่าอะไรแทะน่าจะเป็นหนู หรือจะเป็น แมลง ต่างๆแถวนี้ก็ นี่นะร่องรอย น่าจะเป็นหนู ผมคิดว่าผม น่าจะ กลบ ตื้นไป อันนี้ก็เพิ่งงอกขึ้นมา นี่ แทะหมดเลย ก็ตอนแรกผมก็เอา มาซ่อม รอบที่สองแล้ว แต่มันก็ หนูน่าจะแทะ บางหลุมก็ รอดจาก หนูจากแมลง นี่ครับก็โตขึ้นเยอะ ก็ลองดินดูนะครับ ดินตรงนี้ตอนเมื่อก่อนก็ ปลูกมันสำปะหลัง เสียงฟ้ายังร้องครึมคำอยู่ นะครับก็จะ ปลูก ล่องเว้นล่อง เพื่อจะได้ให้เขาได้เลื้อยไป เวลาฟักทอง โตแล้วเถาจะเลื้อย เลื้อยไกลมาก นี่นะครับ อันนี้ที่เอามาซ่อมที่หลัง ก็มี ร่องรอยของ แมลงหรือว่าหนูมัน เขี่ยขึ้นมา กิน ก็จะได้เอามาซ่อมใหม่ ก็เป็นธรรมชาติของมันนะฮะก็หากินไปเรื่อย ตรงนี้ก็จะมี ข้าวโพด สลับ เห็น งอกอยู่ประมาณต้นสองต้น ที่งอกขึ้นมา ก็ไผ่ก็โดนน้ำฝนไปก็ เขียวชอุ่ม นี่ฮะแต่ ยังไม่มีหน่อ เมื่อวาน วานผมเก็บหน่อตรงนู้นไป หน่อหนึ่งเอาไปให้แม่แกง นี่นะฮะ อันนี้ก็ปลูกได้สามปีแล้วครับไผ่ น่าจะเป็นไผ่เลี้ยง ก็ถ้า ฝน ลงเม็ด หนาๆหน่อยก็น่าจะ มียอดให้ทาน งอกบ้างไม่งอกมาก <laughs> แถวนี้เกือบ จะทั้งแถวเลยที่ โดนหนู แทะ มีงอกอยู่ประมาณ สี่ห้าหลุม ก็พามาอัปเดตดู ฟักทองพันธุ์บึงกาฬ ซื้อมาก็ กระปุกหนึ่ง กระป๋องหนึ่ง ประมาณสามร้อยกว่าบาท ก็ปลูกได้เยอะเหมือนกันฮะ ไปฝั่งนู้นด้วย แต่ว่าสายน้ำหยดผม เพิ่งจะต่อได้ ประมาณสิบ สิบเส้น ยังต่อไม่หมด ก็รอดูว่าที่ซ่อมไปมันจะงอก อีกสองสามวันจะงอกหรือเปล่าถ้าไม่งอกก็จะ เอามาซ่อมใหม่ เอามา กลบใหม่ อันนี้ก็ให้ รถไถเขายกล่องให้ นะครับมีข้าวโพด ที่ปลูกที่หลัง ก็สลับกับ กับร่องฟักทอง แถวนี้ก็เป็นข้าวโพด แต่นี้เป็นฟักทอง สลับร่องกัน ส่วนของ กระท่อม น้อยก็ ทำไปเรื่อยๆฮะ เมื่อวานเพิ่งสั่ง ชุด ทำห้องน้ำ ก็จะทำห้องน้ำข้างหลัง ตรงนู้นมีท่อ ท่อส้วมซึม แล้วก็มีเสา มีอิฐ เดี๋ยวลุยทำ กระท่อมน้อยให้เสร็จก่อนก็จะมาลง ลงพวกต้นหมูต้นไม้ เอาฟักทองฝั่งนี้ข้าวโพด เนี่ยนะครับจะจะงอก ตรงนี้เว้น แล้วก็มา น่าจะโดนหนู ทำลาย หนูนา สองแถวนี้ผม เอาชะอมมาปักไว้ นี่ครับ ก็ประมาณ สี่ห้าวันแล้ว ติดบ้างไม่ติดบ้าง น่าจะ ขาดน้ำ เพราะว่าฝั่งนี้ยังต่อ สายน้ำหยดไม่ ยังมาต่อมาไม่ถึงนี้ ลองดินไปก่อนครับปีนี้ ลองลงฟักทองกับ พวกข้าวโพดพวก ชะอม ก็คิดว่าฝั่งโน้น จะให้เขาไถยกล่องแล้วว่าจะเอา ฝรั่งกิมจูมาลง ก็รอดูงบประมาณ <laughs> ฝนตกมาก็ ช่วย แบ่งเบาภาระ จะได้ไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าวางระบบน้ำยังไม่เสร็จ ตรงไหน น้ำไปถึงก็จะ โอเคก็จะ เขียวชอุ่ม ตรงนี้ผมมาขุดเอา อาจจะเป็นต้น ต้นตะขบ เอามา ลองปลูกดู ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ก็ ก็ยังไม่ตาย ผักปัง ต้นแค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวแป้น อันนี้ซื้อมา ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า น่าจะเป็นฟักทองหรืออะไรสักอย่าง คือมันเหลือจากที่เราลง ในร่อง ในแปลงก็เอามา หยอดหยอด บริเวณขอบสระ พื้นที่มันกว้างมากครับ ลงต้นไม้ ยังไม่รอบ ตรงนี้ก็วาน น่าจะเป็น กะหล่ำปีหรือว่าผักกาด ผมจำไม่ได้นะเพราะผมไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นคนหว่านไว้ เดี๋ยวจะพาไปดู แตงไทย ตรงนี้ก็ ลงพริก มะเขือ นะครับต้นพริก เดี๋ยวจะพาไปดูแตงไทยที่ปลูกตั้งแต่ เริ่ม ขุดสระเสร็จใหม่ๆเนี่ยครับ เป็น แตงไทยพันธุ์อะไรผมก็ไม่แน่ใจคือกินแล้วก็ เอาเมล็ดมาตากไว้ แล้วก็มาหยอดเราดู ตรงนี้ทั้งสาม ตัวนี้น่าจะสุกแล้วครับ เนี่ยครับ ได้กินแล้ว เหลืองนะครับ โอ้ตรงนี้ดกมากมี ประมาณสี่ สี่ห้าลูก นี่ครับ แตงไทย เป็นอะไรที่ ผม ชอบมาก ของหวานแตงไทย น้ำกะทิ หอมหวาน ชื่นใจ ตรงนี้ก็มีอีก นี่ครับ นี่มีสองลูก ก็ยาวไปถึงนู่น มีรอดมากไม่รอดมาก พามาอัปเดตโคกหนองนาของหนุ่มภูธรออนไลน์ อันนี้ก็ ห้าโมงแล้ว ฝาก ทุกคน กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ ให้กับหนุ่มภูธรออนไลน์ได้ทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ